สวัสดีครับผมพบพ้อกันอีกเช่นเคยครับกับซาไก Channel หาอยู่หากินตามฤดูกาลครับผม วันนี้ก็ พาพี่พาน้องเปลี่ยนบรรยากาศครับจาก อ่าเขาป่าหาเห็ดนะครับ มากัน หลายคลิปแล้วเนาะ มาคลิปนี้ก็สิพา พี่พาน้องมาล่องลงเรือครับ ลงเรือตกปลา ด้วยคันไม้ไผ่ครับ คันไม้ไผ่คันเดียวนะครับ มื้อนี้ สิลอง ตกปลาก่าเบิ่งครับผม โดยการใส่เหยื่อกุ้งสดครับ กุ้งสด ว่ามื้อนี้สิ มีโตบ่ อ่า ครับผู้ที่เขามา รับชมก็อย่าลืมกด ติดตาม ให้ซาไกนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมา ให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมกันครับผม ครับไปติดตามกันเลยครับผม ไม้แรกที่มีโตบ่ครับ อ่าดึงแล้วครับ ดึงแล้วครับ ดึงแล้ว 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 เอ้า โดนครับ โดนแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกครับ แต้มแรกแหกหมานครับผม แต้มที่สองมาได้ เอ้า โดนครับ โอ้ โอ้ อื้อหือ อื้อหือมาแล้วครับ แต้มสอง ง่ายหมายเป็นโดนครับผม มาแล้วครับผม ตัวใหญ่ใส่ได้เลยครับ รุ่นนี้ แต้มสามจะมาบ่ เคาะอีกรอบครับ กระแทกน้ำอีกรอบ เอ้า กระแทกน้ำอีกรอบได้ผล นี่ครับ ใส่นี่สวยเลยครับ เห็ดปลาแดดเดียว มา อ่า มีปฏิกิริยาน้อยนึงครับผม มาบ่ ยกขึ้นไหมครับ หยอดลงปองนี่เบิ้ง ครับ ครับ นะครับ ไปแล้วครับ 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 โอ้โห ตัวแต้มนี่ โอ้โอ้โห ของบ่นี่ โอ้ของครับพี่น้อง โอ้โห มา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  เอ้ย โอ้แต้มนี้ครับผม ใส่สวยเลยครับเนี่ย โอ้ กินเลือกขนาดเลยครับ โอ้โห มัดหมักเบ็ดใหม่ก่อนครับ โอ้ย อื้อหือ พลาดอีกแล้วครับ อือหืออ้าว หลุด โอ้โห หลุดเลยครับ โอ้โห เป็นไปได้ครับ วัดบ่ติดมานี่หลายรอบแล้ว ลองไหมครับ นี่ครับ โดนครับ โอ้ ใส่สวยเลยครับผม นี่ ว่าแล้วมันเป็นอย่างคือ โอ้โห กินเลิกเลยครับผม ไม้นี่เด็ดอยู่ครับไม้นี่ ไป ลากอีกแล้วครับ ลากอีกแล้วครับ ขึ้น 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 โอ้โห พลาดเองครับผม อืม ลงเป็นกินครับ ลงเป็นดึง อื้อหือ นี่เป็นยังไง เออ เอา ลากไปแล้วครับ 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 ลากไปแล้ว ลากไปแล้ว โอ้โห นี่ มาแล้วครับ มาแล้วครับ อือหือ มาครับ ไม้ต่อไป ทิ้งลงเป็นดึงครับผม ดึงอีกแล้ว ดึงอีกแล้วครับ ดึงอีกแล้ว ดึงอีกแล้ว นี่ครับผม สวยๆเลย โอ้ย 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 ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ เอาลงเป็นกินเลยครับ เอาลงปุ๊บ เป็นดึง โดนครับ โดนครับ สวยเลยครับ โอ้โห พลาดอีกแล้วครับผม ทิ้งลงเป็นดึงครับ ดึงลง ดึงลง วัดบ่ติดนะครับ นี่ อ้าว อะไร เออ ไปแล้วครับ ดึงแล้วครับ ไปแล้วครับ ดึง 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 เอ้า โดนแล้วครับ นี่ ครับ เอา ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ตัวที่สอง โอ้ย เหยื่อสิเบิดก่อน เหยื่อสิเบิดก่อนแล้วครับผม ย้อนลงไปกินครับ อ๋อ มาแล้วครับ แต้มสามครับ โดนนี่ครับนี่ โอ้ย แต้มที่สี่ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเอาหัวมาใส่ หน่อยหนึ่งก็มีค่าครับผม ช่วงนี้ ได้เหยื่อมาหน่อย หมดหรือยัง อ้าวอุ้ย อุ้ยหลุดครับ อืม อ้ายอยู่ครับ อยู่ครับอยู่ ใส่สวยๆเลยครับ หมดแล้วบ่เหยื่อนี่ อ่า ยังอยู่สองครับ อ้าวนึกว่าหมดแล้วยังอยู่เนาะ อ่า ได้ลุ้นครับได้ลุ้น อ้าวโดนครับ ลงเป็นกินครับผม ครับสำหรับปลารวมทริปนี้นะครับก็เป็นที่น่าพอใจกันนะครับ อ่าได้ นะครับประมาณยี่สิบกว่าตัวได้นะครับ ประมาณยี่สิบกว่าตัว มีแต่ใส่สวยๆนะครับผม ปลากำลังเข้าดีนะครับแต่ว่าเหยื่อกับเบิดก่อน นี่ครับผมใส่ ใส่สามนิ้วขึ้นนะครับ สามนิ้วสองนิ้วมีเบิดทุกใส่นะครับผม ครับคันไม้ไผ่ครับมื้อนี้ คันไม้ไผ่ ปลอมธรรมดา นะครับ ครับถือว่ามันอยู่ครับมื้อนี้ ครับผมก็ ขอบคุณขอบคุณนะครับ พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งให้กับซาไกนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมกันนะครับ ผม คลิปนี้ก็คงสิจบเพียงเท่านี้นะครับ ผม ครับปลาก่านะครับ ตกด้วยกุ้งสดครับผม พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม มื้อนี้ก็ซาไกขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม